เดี๋ยวนี้นะครับผมจะมาเล่น FreeFire กลางทะเลนะตอนนี้ผมอยู่กลางทะเลแล้วนะครับนี่เลยกลางทะเลติดโขดหินอยู่ว่ายน้ำมา เดี๋ยวจะถ่ายมือให้ดูนะครับวันนี้ เหนื่อย ผมเหนื่อย ผมหลงทางครับทุกคน ตอนนี้ ผมไม่มีน้ำกินเลย ผมติดเกาะอยู่ที่ประเทศ บราซิล หรือไม่ก็ออสเตรเลีย หรือไม่ก็ทวีปแอฟริกาตะวันตก มันไม่มีอะไรเลยทุกคน ไม่มีผู้คน ไม่มี อะไรให้ผมกินเลย ผมต้องหาอะไรกินเพื่อเอาชีวิตรอด จากเกาะนี้ให้ได้
นี่ครับทุกคน โอ้ฮะ อันนี้เป็น ปูที่อร่อยที่สุดในโลกนะครับผม มีพลังงาน5,000 กิโลแคลอรี่นะครับ
อันนี้ น่าจะไม่มีชีวิตอยู่แล้วนะครับสำหรับปูตัวนี้นะ แต่ถ้ากินก็กินได้
Okay.
อร่อย
อร่อย
ไปไหนแล้ววะ เดี๋ยวนี้นะครับผมจะมาเล่น FreeFire กลางทะเล คลื่นซัดแบบนี้แหละใครดู น่าจะ ชิวๆอยู่นะ ลองดูครับทุกคนไม่รู้จะเล่นได้หรือเปล่านะ ไม่ใช่คลื่นซัดโทรศัพท์ผมพังนะ ไม่มีอะไรทำอ่ะ แบตก็ไม่มีชาร์จนะครับ ผมติดเกาะ โอเคครับทุกคนครับ ตอนนี้ผมก็ว่ายน้ำมาจากเกาะนู้นนะครับ เกาะนู้น ผมว่ายมาติดโขดหินอยู่ตรงนี้ทุกคนคิดดูเลยว่าไกลไหม
Nope.
ไกลไหมฮะ
ตรงนี้ก็เป็นทะเลหมดเลยนะครับผม เป็นทะเลหมดเลย ไม่ต้องแพนก็ได้ถ้าแพนเขารู้ <laughs> เป็นทะเลหมดเลยนะครับผม แล้วก็ตอนนี้ผมว่ายน้ำมาติดโขดหิน แต่ว่าผมแบบว่าไม่มีคลิปเล่น FreeFire ให้ท่านผู้ชมดูอ่ะ ผมอยากจะถ่ายมือให้ท่านผู้ชมดูนะครับผมวันนี้ เดี๋ยวผมให้มือกล้องผมถ่ายแบบกลางทะเลเลยนะ ตอนนี้ผมอยู่กลางทะเลแล้วนะครับ กลางทะเลติดโขดหินอยู่ว่ายน้ำมา เดี๋ยวจะถ่ายมือให้ดูนะครับวันนี้ อุ้ยมันหน้าจอผมเปียกอะ โทรศัพท์ผมพังแล้วเนี่ยคลื่นมันซัดเนี่ย งานเข้าแล้ว เสื้อยังแห้งอยู่ใช่ไหม
ฝนตกครับฝนตก
ฝนมันตกนะครับ กดไม่ไปด้วย เอาแล้ว เอาแล้ว <laughs> โทรศัพท์พัง งานเข้าแล้ว โทรศัพท์พังจริงๆแล้วทีเนี้ย
2,000 years later.
เอาละครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาตอนกลางคืนแล้วนะฮะ
Okay.
ตอนแรกผมจะทำคอนเทนต์แบบว่าเล่นเกมกลางทะเลอะไรแบบเนี้ยทุกคนก็เลยว่ายน้ำไปกลางโขดหินนะครับ แต่ว่ามันเปียกหมดเลย โทรศัพท์ผมก็เปียกสัมผัสไม่ได้เลยนะครับ เล่นไม่ได้เลยตอนนั้น ก็ มาถ่ายมือที่ธรรมดาดีกว่าเนาะ
Okay.
ทุกคนก็รู้อยู่แล้วผมไม่ได้ติดเกาะอยู่แล้วนะฮะ มาเดี๋ยวผมจะถ่ายมือให้ดูตรงนี้นะครับ ปกติผมชอบนอนเล่นนะ
สักคนเดียว
ถ้าเกิดว่า ผมนั่งเล่นมันจะไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะครับ แต่ก็พอให้ดูสเต็ปไปเนาะ มาท่านผู้ชม เดี๋ยวเราเริ่มเลยแล้วกันนะครับ ไปใน 4v4 จัดอันดับนะครับผม rank Diamond ไม่รู้ว่าจะแบกเพื่อนหรือเพื่อนแบกนะครับ ไม่ได้เล่นหลายวัน รู้สึกน่าจะเล่นไม่ออก มาแล้วมาแล้ว อึ๊บ ยังไงถึงมันจะถนัดวะ ตาแรกดันโพชิโนปืนอะไรดีวะ ทำไมเพื่อนเราเปิดไมค์ทุกคนเลยวะ เวลาต้องการให้เปิดไมค์นี้ไม่เปิด ขอหัวเน้นๆแล้วกัน แบบเม็ดเดียวเม็ดเดียวอะไรเงี้ย มานี่เพื่อน มานี่เพื่อน อ้าวไม่กล้าออกฮะ โอ้ย
มันมาแล้วเพื่อนมาแล้วมาแล้ว
ต้องหลบพันยาก่อน ขอหลบพันยาก่อนเพื่อน 3 2 ตรงนี้ล้มไหม โอ้
ผมบอก
เรียบร้อย เพื่อนเรายอมนะครับ เกมแรก ผมพลาดโง่ๆยิงไม่ออก M4 แล้วกัน มา จริงละ จากหนึ่ง ขอพันยาก่อน แตกสอง โอ้โห ไม่ทัน เพื่อนเราไปไหนวะ มันปืนอะไรวะน่ะ สวยเพื่อนสวยชุบเราได้ สวยเพื่อน แต่ตัวเดียวเอายาไม่มีมันเชิงละ เฮ้ย แตก เบาๆหัว3ตัว เวกเตอร์มันโกงเกินใช่ปะ
เกาะไม่ซื้อเลย
เกาะไม่ต้อง เกาะหมวกไม่ต้อง
ดู
แบตก็จะหมดด้วยไม่มีที่ชาร์จแบตนะครับผมเอาชีวิตรอดที่เกาะ ทุยยังไม่จบ ฝั่งนี้ก็มี ซ้อนตัวไหนเดียวเนี่ย โอ้ซ้อนเพื่อนเราดีกว่า เอ้ามันนี่ว่ะ ลงไป เดี๋ยวสองตัวน่าจะอยู่ตรงเพื่อนเราเอานี่ไง เอาล้มอีก เพื่อนเราไม่โหดจังวะ อ้าวเรียบร้อย ไปช่วยแล้วเพื่อนไปช่วยแล้วใจเย็น เรียบร้อยแตกไป สี่หัวแล้วครับท่านผู้ชมตอนนี้นำอยู่ 2-1 ใส่เกราะบ้างใส่เกราะบ้าง ใส่หมวกด้วยระเบิดไม่ต้อง มาดิเพื่อนมาดิเพื่อน โอ้ยมีใครกล้าออกมาวัดเลยอ่ะของคมเกินอ่ะ จากหนึ่ง โอ้ยหลังโอ้โห มาหลังเพื่อน เพื่อน <laughs> โอ้โหโดนหลังเฉย ไม่น่ารอดว่ะเกมนี้
เป็นคู่แล้วนะ
มันปืนคู่แล้วด้วยเอ้าเพื่อนเราโหดว่าเอาว่าชนะเฉย
แล้วเราก็คู่อะครับ
6 คิว เมื่อกี้เราได้คิวหรอวะ น่าจะได้นะ
ได้หนึ่ง
ปิดเกมเลยเปล่าปิดเกมเลยเปล่าถ้าปิดเลยก็ลูกซองควงแล้วกัน
Okay.
เกาะไม่ต้องเน้นให้วอ เกาะ3นะครับถ้าเกิดว่าเข้าหัวสักเม็ดมันก็ตายเหมือนกัน ให้วอป้องกันตัวเองดีกว่า ไม่มีใครบุกเลยไม่มีใครกล้าบุกเลยเห็นแล้ว โอ้โหงานเข้า เฮ้ย ใช่เพื่อนเราวะไอ้เสื้อเขียวอะ เสื้อเขียวไม่ใช่ใช่ไหม เฮ้ยนี่มันนี่ว่ะ ไอ้ห่าสวยเพื่อน หัวแตก เดี๋ยวตัวเดียวนะ ขอหัวแล้วกัน เฮ้ยแบตจะหมดไอ้ห่า แตกไปเด้แตกไปเด้ นี่เป็นไงโทท่าสกาด้วย แบตเตือนเฉยเกือบ <laughs> ผมยังใช้นิ้วชี้เล่นอยู่นะครับทุกคนไม่ได้ใช้นิ้วโป้งนะ ไม่ได้เปลี่ยนไปเล่นนิ้วไหนด้วยเพียงแค่เพิ่มเติม กดปุ่มยิงเป็นนิ้วชี้ฝั่งซ้ายนะครับ9 คิวอะเดอะแบกอะทุกคนดูดิ ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปวันนี้ โอเคครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมก็มาเที่ยวที่เกาะล้านนะครับก็ไม่มีคลิปจะลงนะก็เลยแบบคิดคอนเทนต์อะไรแบบโง่ๆมาลงให้ท่านผู้ชมดูนะครับ <laughs> ไม่รู้ว่าจะชอบกันหรือเปล่านะฮะวันนี้ก็มี ล็อกเก็ตนะครับล็อกเก็ต CH ช่วยถ่ายคลิปด้วยเว้ยทำไมมือสั่นวะ มือผมสั่นนะครับทุกคน ยังไงก็อย่าลืมไป subscribe นะครับช่องล็อกเก็ตด้วยนะครับทุกคน FC ผมทุกคนนะ
Okay.
นี่เป็นน้องชายผมเลยนะฮะมาเที่ยวกับผม
ยังหล่อครับ
นี่ <laughs> โสดด้วยนะฮะโสดด้วยสาวๆอย่าลืมนะ
โสดครับ
add ไปเลย ไปนะครับวันนี้บ๊ายบาย คิดถึงทุกคนนะครับ